สวัสดีครับสมาชิกทุกท่าน ผมโค้ชรัก Fingo ช้อปปิ้งออนไลน์นะครับ กลับมาพบกันเป็นประจำทุกวันนะครับสำหรับวันนี้ครับ Hot Sale ประจำวันเป็นกระเป๋าสะพายแบรนด์เกาหลีนะครับ ชุด สี่ ชิ้น ลดราคาพิเศษเพียง สามร้อยเจ็ดสิบห้า บาทเท่านั้นนะครับ จากราคาปกติ แปดร้อยห้าสิบ บาทนะครับ ซื้อที่นี่ประหยัด สี่ร้อยเจ็ดสิบห้า บาทเลยทีเดียวนะครับ กระเป๋าสะพายแบรนด์เกาหลีครับ กันน้ำทนต่อการสึกหรอทำจากผ้าออกฟอร์ด ไม่ว่าจะออกไปเที่ยวไหนหรือไปทำงาน ต้องมีกระเป๋าคาดอกใบนี้นะครับทำจากวัสดุคุณภาพสูง มีความหนาออกแบบมาให้มีความทันสมัยสไตล์โดดเด่นนะครับ จับคู่กับกระเป๋าหนังงานฝีมือคุณภาพดีนะครับ สำหรับสมาชิกที่นะครับสนใจอาชีพเสริมเพิ่มรายได้นะครับ ก็คลิกลิงก์ด้านล่างนะครับ สมัครสมาชิกฟรีนะครับ เข้าไปช็อปกันก่อนได้เลยนะครับ ฝากกดติดตามกดไลค์นะครับ กดแชร์ด้วยนะครับ ด้วยความขอบพระคุณครับ ไปพบกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ